สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวงาน Studio Ghibli Animation Exhibition นะคะ ที่จัดที่กรุงเทพนะคะ ก็รอคอยงานนี้มานานนะคะ ซื้อตั้งแต่ Early Bird นะคะ บัตรประมาณ 450 ตอนที่ Early Bird นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะหน้างาน650 แล้วค่ะ อันนี้เป็นบันไดที่ทางขึ้นไปที่ นิทรรศการนะคะ จัดที่ Central World นะคะ ชั้น 8 ที่เป็น GMM Live นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ แปะ wrap up สาวก จิบลิก็คือกรี๊ดแน่นอนนะคะ รู้สึกว่าแบบมาแล้วฟินมากนะคะ อันนี้เป็น backdrop หน้างานนะคะ ก็ที่จริงก็คือมาแล้วก็ต่อ คิวแถวเข้านะคะ ที่งานนะคะ ก็แบ่งเป็นรอบเช้ากับรอบเย็นเนาะอะค่ะ อันนี้เป็น backdrop หน้างานนะคะ ทางเข้านะคะ ก็สวยงามอลังการ คนที่ชอบจิบลิก็คือตื่นตาตื่นใจอยู่ดีนะคะ ในงานนะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ในการให้เข้าชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว คล้ายๆโปสเตอร์ของหนังแต่ละเรื่องนะคะ ที่แปะอยู่ตรงทางเข้านะคะ สวยงาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ นี่เขาจะแจกตัวที่คอยสแตมป์ตามฐานต่างๆนะคะ เป็นตัวโบรชัวร์ให้นะคะ ก็แจกที่หน้างานเลยค่ะ โซนแรกเข้ามาก็จะมีประวัตินิดนึงนะคะ แล้วก็ห้องแรกนี่ห้องนี้เลยค่ะ Howl's Moving Castle นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ชอบและกรี๊ดมาก กรี๊ดสุดๆก็คือเจอตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่เป็นปราสาทของ Howl นั่นเองนะคะ ก็จะขยับได้ด้วยนะคะ รู้สึกโอ้โห ชอบตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ต้องต่อแถวถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ก็เป็นคิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการถ่ายรูปกับตัวเจ้าปราสาทนะคะ ดูสิคะ detail ก็จะมีทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็มีแบบตัวบ้านตัวแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวปราสาทน่ารักมากนะคะ แล้วก็ตามทางเดินต่างๆ ก็จะมีช่องให้ส่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ House แล้วนะคะ ก็จะเจอพี่ House นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ก็ผมทองนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นโซเฟียนะคะ แล้วก็ตัวคาซิเฟอร์นั่นเองนะคะ เป็นไฟกระพริบกระพริบ คนที่ชอบและอินก็จะตื่นเต้นมาก ห้องนี้ก็จะกรี๊ดมากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นแฟนคลับของ Howl's Moving Castle เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นรูปพาโนรามานะคะ ที่เป็นทุ่งหญ้าของ House นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ต้องต่อแถวเหมือนกันนะคะ เพื่อเข้ามุดเข้าไปดูนะคะ ก็สวยงาม อันนี้พยายามแพนกล้องช้าๆแล้วนะคะ ที่จริงก็เป็นพาโนรามานะคะ เป็นทุ่งสวยๆนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่สามารถดูได้นะคะ แล้วก็ระหว่างทางอย่างที่บอกค่ะ ก็จะมี ตัว ให้ดูต่างๆ หรือบางอันก็สามารถที่จะเล่นได้ด้วยนะคะ ยิ้มมากเลย ต่อไปก็จะเป็นลาพูต้านะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ แต่ละห้องก็จะมีกิมมิคของเขานะคะ ก็เข้ามาดูนี่ ก็จะเป็นภาพ คล้ายๆแบบว่าถ้าเราปิดตาข้างนึงเราก็จะเห็นภาพเป็นแบบสามมิติเป็นพาโนรามาเลยนะคะ สวย นี่นะคะ โอ้โห อลังการมากเลยนะคะ ชอบเขา งานเขาสวยค่ะ detail เขาเยอะมากนะคะ ก็เข้าไปส่องนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปราสาทนะคะ ที่ต้องมองแบบว่า ต้องส่องเนี่ยค่ะ มัน mirror นะคะ ดูในกระจกนะคะ ตัวเป็นปราสาทที่เป็นปราสาทลอยฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ ต้องมุดเข้าไปดูนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ห้องนี้ก็กรีซอีกเช่นกันค่ะ กิกิ Delivery นะคะ ก็ สวยงาม <laughs> ชอบทุกห้องแหละเนาะ โอเค อันนี้ก็ต้องต่อแถวนะคะ ต่อแถวถ่ายกับตัวหน้าร้านขนมปังที่กิกิอยู่นะคะ กิกิกับจิจิดูนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขา detail เขาน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นร้านขนมปังนะคะ แล้วก็เราก็ต่อแถวถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ เป็นมุมมหาชนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกับประตูเขียว ก็สวยดีนะคะ ลองดูนะคะ มีมุม คือที่นี่ก็คือถ่ายรูปจุกๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีนที่เป็น แม่มด หมาน้อยกิกิบินอยู่เหนือเมืองนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะสักหน่อยนะคะ ต้องเก็บเราสาวกนะคะ แล้วก็อันนี้น้องแมวน่ารักมากค่ะ ห้องต่อมาค่ะ ก็ โปโคโรโซนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือไม่ได้เป็นสาวกมากมายนะคะ ก็จะถ่ายมานิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ต่อไปนี่เลย ไฮไลท์ของเรา โตโตโร่นั่นเองนะคะ ซีนนี้ก็คือถ่ายตรงนี้คือต้องให้เวลาแค่ 15 วิเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมท่านะคะ เพราะว่า เป็นมุมมหาชนนะคะ ทุกคนก็รอคิวอันนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นที่เป็นคล้ายๆแบบ ภาพพานมเป็น 3D ให้ดูนะคะ คือถ้าเราปิดตาข้างหนึ่งก็จะสวยงามมาก ก็เป็นทุ่งหญ้านะคะเนาะที่น้องวิ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป่าโตโตโร่เนาะ สวยงามสีเขียวนะคะ ก็ซะหน่อยนะคะ ทุกมุม แล้วก็นี่ก็น่ารักค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโพรงต้นไม้นะคะ ที่จริงเขาเป็นต้นไม้เนาะ แล้วก็มีเป็นรูๆให้เราส่องพี่โตโตโร่นอนอยู่ข้างในนะคะ แต่ละมุมก็คือมันมีหลายโพรงให้ส่องมากนะคะ แต่ละมุมก็จะเห็นโตโตโร่ในแต่ละด้านนะคะ ข้างในไม่เหมือนกัน ก็จะนอนรู้สึกน้องจะพุงขยับด้วยนะคะ ก็ส่อง อันนี้น่ารักดีค่ะ อันนี้ชอบมาก ส่องอยู่หลายรูเลยค่ะ เนี่ยพยายามเก็บบรรยากาศเก็บภาพมาให้ดูนะคะ สาวกโตโตโร่คือต้องไม่พลาดจริงๆ เพราะว่า เนาะเขามาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องต่อไปที่เป็น ทานุกิเนาะ อันนี้เราไม่ได้อินมาก แต่ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็จะมีช่องต่างๆให้เราส่องนะคะ แล้วก็มีผนังพวก wallpaper ที่มันแบบ relate กับเรื่องราวนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็ โมโนโนเกะนะคะ Princess อันนี้ก็นี่ค่ะ อันนี้เรามุมนี้ก็น่ารักค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เราก็ดูบ้าง แต่เราไม่ได้อินมากนะคะ ก็เก็บนิดหน่อยนะคะ นี่อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ไฮไลท์ Spirit Away นั่นเองนะคะ อันนี้ก็สาวกเช่นกันนะคะ โรงอาบน้ำ ไอ้โรงอาบน้ำถูกแล้ว ถูกต้องแล้ว <laughs> ก็สวยงาม นี่พยายามหามุมนะคะ สวยงาม โรงอาบน้ำนี่คือไฮไลท์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น backdrop ที่เป็นหมู่บ้านนะคะ ที่ก่อนถึงโรงอาบน้ำ แล้วก็ถ่ายรูปซะหน่อยนะคะ ต้องมีเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาส่อง detail เนี่ยก็จะมีแบบ detail เขาดีมาก แล้วอันนี้ก็ต้องถ่ายยูบาบ้านะคะ เขาโต๊ะทำงาน เก็บทุกช็อตซีนนี้นะคะ ต้องดูดีๆนะคะ เขาฝากมีกิมมิคแทรกอยู่คือมีข้าวเหนียวมะม่วงเนาะเป็นเงาของไอเนี้ยค่ะ No Face ที่เป็นเวอร์ชั่นที่กินจุกไปแล้ว เก็บทุกซีนแล้วนี่อันนี้ก็คือช็อตสุดท้ายก็คือมานั่งในรถไฟกับ No Face นะคะ อันนี้ก็ต้องรอถ่ายเหมือนกันให้ถ่าย 15 วิเหมือนกันนะคะ เป็นซีนมหาชน แล้วก็มี backdrop ให้ถ่ายอีกหลายจุดนะคะ ใครที่เป็นสาวกแล้วก็ชอบนะคะ ก็มากันได้นะคะ งานยังมีอยู่นะคะ ก็จะมีบัตรธรรมดากับบัตร VIP เนาะจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ชั้น 8 นะคะ มาซื้อบัตรหน้างานก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอแถมเรื่องสมุดสแตมป์นิดนึงนะคะ กับผังงานนะคะ ก็ในหมวดสมุดสแตมป์เราจะเห็นผังงานนะคะว่ามีโซนอะไรให้ดูบ้างนะคะ ส่วนตัวสแตมป์นะคะ จะมีทั้งอยู่ข้างในงานแล้วตอนหลังสุดที่ออกมานอกงานแล้วนะคะ สามารถสแตมป์กันได้นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ